สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จัดมาให้ชมครับเหรียญยอดนิยมของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนี่ถือว่าเป็นเหรียญอันดับต้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับนะสร้างแค่เนื้อทองแดงเนื้อเดียวนะครับนะขอบฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครับตั้งปลิ้นนะครับเด่นเลยนะฝั่งขวามือครับขอบจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับแต่ฝั่งซ้ายขอบจะปลิ้นเยอะอย่างนี้เลยนะครับนะครับหรืออาจจะปลิ้นมาฝั่งนี้เยอะก็เป็นได้นะครับเกิดจากการขยื่นของบล็อกการรีดแผ่นไม่ดีมีรอยปริแตกพวกนี้ครับจะเป็นธรรมชาติส่วนหนึ่งนะครับที่ของเก๊ทำไม่ได้นี่เวลาเราห้อยใช้นะครับนะคราบเหงื่อนะครับมันจะไปเกาะตามขอบเงินขอบหน้าสนิมนะครับกัดกินขอบนะครับทำให้ขอบพุนนะครับนะขนาดเหรียญสึกแค่ไหนครับเราเห็นไหมคมแล้วก็ยกสูงมากถึงแม้ใช้สึกก็ยังเป็นลักษณะ รอยแรงเงานูนๆดวงตาก็ต้องมีความลึกนะครับเห็นไหมครับลึกคมชัดนะครับพวกรอยสนิมจ้ำๆพวกนี้ครับการพิจารณานะครับเหรียญที่ผ่านการใช้มานะครับนะครับขอบจะเป็นแบบขอบเรียบนะครับองค์นี้กัดจนเป็นรูพุนแล้วนะครับนะใครมีสวยๆนะครับยินดีรับเช่าหลายๆแสนถึงหลักล้านถ้าเป็นสภาพนี้ก็หลักหมื่นต้นๆนะครับไม่แพงมากน้ำยาประสานเงินในการเชื่อมหูยังอยู่เลยนะครับเห็นไหมไม่ใช่หูในตัวนะเป็นหูเชื่อมนะครับรุ่นนี้